เจอร์เก้นคล็อปห่วงแท็กติกลิเวอร์พูลเกมรุกจัดเต็มแต่เกมรับโดนเจาะง่ายมาก เยอร์เก้นคล็อปอดีตตำนานกุนซือของหงส์แดงลิเวอร์พูลออกมาแสดงความเห็นถึงสไตล์การเล่นใหม่ของหงส์แดงลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของกุนซืออย่างอาร์เน สล็อตโดยตั้งคำถามว่าอาจกำลังเสี่ยงมากเกินไปหรือเปล่ากับการเน้นเกมรุกแบบเต็มตัวซึ่งจะทำให้มีช่องโหว่ที่ให้คู่แข่งเจาะเล่นงานได้ง่ายเยอร์เก้นคล็อปในวัย 58 ปีที่เพิ่งอำลาหงส์แดงลิเวอร์พูลไปเมื่อซัมเมอร์ 2024 หลังสร้างความสุขมากมายให้แฟนๆเดอะคอปตลอดระยะเวลา 9 ฤดูกาลคุมทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลกว่า 491 นัด กว่า trophy 7 trophy รวมถึงแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก่อนที่กุนซือชาวเนเธอร์แลนด์อย่างอาร์เน สล็อตจะเข้ามาสานงานต่อและพาทีมเป็นแชมป์ลีกทันทีในฤดูกาลที่แล้วโดยเจอร์เก้นคล็อปได้กล่าวกับสื่อดังอย่าง The Athletic ที่เกี่ยวกับลิเวอร์พูลมากมายโดยเป็นห่วงแท็กติกว่าเกมรุกจัดจ้านขนาดนี้อาจจะเป็นการเปิดช่องโหว่ถึงเกมรับให้โดนเจาะได้ง่ายโดยเจอร์เก้นคล็อปกล่าวว่า
ผมมีความสุขมากที่ได้เห็นวิธีการเล่นของลิเวอร์พูลผมดูหลายเกมนะแต่ไม่ถึงขั้นแบบโอ้วันเสาร์แล้วลิเวอร์พูลต้องเล่นอะไรแบบนั้นพวกเขามีสไตล์การเล่นที่ชัดเจนมากภายใต้การคุมทีมของอาร์เน สล็อตเกมรุกจัดเต็มแต่คำถามคือพวกเขากำลังเสี่ยงที่จะถูกเปิดพื้นที่ให้คู่แข่งเล่นงานหรือเปล่ามันมีหลายทางที่จะไปต่อผมรู้ดีว่าอาร์เน สล็อตกำลังปรับปรุงผมพูดแค่นี้ละกัน
โดยแผลใหญ่ๆที่แฟนๆของแดงลิเวอร์พูลนั้นกังวลเนื่องจากชัยชนะของพาเลซที่เซลเฮิร์สปาร์คแสดงให้เห็นชัดเจนว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลนั้นยังมีจุดเปราะบางในเกมรับและคำเตือนจากเยอร์เก้นคล็อปอดีตตำนานกุนซือของหงส์แดงลิเวอร์พูลอาจจะเป็นสัญญาณเตือนสำคัญให้อาร์เน สล็อตต้องหาสมดุลให้เหมาะสมหากต้องการที่จะป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้และต่อยอดในการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเด็กหงส์เกียร์เชื่ออะไรกับสิ่งที่เยอร์เก้นคล็อปกล่าวมาเกมรับลิเวอร์พูลนั้นเปราะบางขนาดนั้นจริงหรือเปล่าหรือยังไงคอมเมนต์มาได้เลยและนี่คือ